สวัสดีค่ะ พบกับช่องสุขศิริ story ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับความฮาค่ะ ของนักศึกษาสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ดีค่ะหมอมีน
หวาย
หมอมีนทำอะไรคะเนี่ย
หืม
จกคู่ดัก
ดูหัวดากงัว
อีมุงมิงมากอะ
กุ๊บ
ว่า
โกยนั่นขึ้นมาโกยนั่นขึ้นมาเลย
โวยบ่ได้วะ
เฮ็ดอีหยังคะ
มันแข็งเกลือ
อย่างที่ที่
มีแต่กินกินช่องหน่อยกินช่องหลาย
เยี่ยมขามี
ยำมีบ่ไหวบ่ไหวอ่ะไอ้ยังไงก็ว่าเขียนออกเลย
เพราะว่า อันเดียวนี่นะอ้อมมีให้มาร์ก
ยำมีละ
ถือตัวแย่
ขามัน แม่บอกว่าใบเบิกทางคือใบปริญญา
อย่าไปเสียหลายหลักการ
ฮะ
อย่าไปเสียหลายหลักการนะมึงจกกำบอกดึกทิมไปพุ่นมันเป็นหยังมึงไปควรลงเตะเตะกับฟงใส่ขามึงก็
เออแม่นอยู่เอ๊ยยาวนี่มีเหตุผลว่ะ
ใจยังล่มอยู่พี่
เออ อยู่ตรงไหนที่แล้วใส่มัน เออ มันก็อยู่ในนั้น
มันซ้ำบัวแล้ว
เออ อย่าอ่อนก็งวดิ
เหยียบขาหมีเด้อ
น้ำไปไหนวะ งัวให้เหรอข้างหน้าใช่ชื่อไหม มองอีหลี
หมอตอดหมอตอด
เฮ้ยหมอซอส
ทางเขาเราไม่ติดนี่
พ่อของลูกมันหน่อย
โอ้เราบางตีนเหยียบกี่ม้าแม่งผีเขาโอ้ยดีว่ะ
ไอ้ที่มันขี่ม้าเนี่ยมัน
เหยียบกี่ม้าหรือกี่มึงอะ
เอ้ายังมันติดเสืออยู่นะ
ด่าก็เลยออก
ต้องติดด่านนั่นไฟ
ม้อยตีนมึงขี่ม้า
บ่ไหวครับบ่ไหวครับ
เพื่อตีนยุ่งเลยออก
เหยียบขี้ง่วงแปะเอาหน่อย
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ